จัดอันดับท่าเดินออกจากฐานของสกินระดับสูงสุดครบทุกสกิน อี พี สามพิเศษมีอะไรบ้างมาดูครับ ขอเริ่มจากลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด สกินเซนอิสึอากาซึมะของมูราดคะแนนเฉลี่ย สองจุดหกเจ็ด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานของน้องเซนอิสึจะเป็นการวิ่งหน้าตั้งซึ่งถูกออกแบบตามต้นฉบับที่น้องชอบวิ่งหนีแบบนี้เลยครับ โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ หกพันสองร้อย คูปองครับ
เฮือจุ
หมายเหตุ เอฟเฟกต์วิ่งประกายสายฟ้าของเซนอิสึถูกแยกออกมาให้ทุกฮีโร่สามารถใส่ได้ ส่งผลให้สกินนี้เอฟเฟกต์ท่าเดินออกจากฐานค่อนข้าง drop ครับ
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ
ขอไปต่อที่ลำดับที่ ยี่สิบ สกินทันจิโร่คามาโดะของหยาคะแนนเฉลี่ย สามจุดห้า คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานของทันจิโร่จะเป็นการวิ่งพุ่งหน้าพร้อมกับมีลายขึ้นน้ำตามหลังซึ่งคล้ายกับอนิเมะฉากนี้เลยครับ
このまま距離を詰めていけば勝てる。
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ หกพันสองร้อย คูปองครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมผมขอนำบริการเติมเกมที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกมากมาย ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะครับ ขอไปต่อลำดับที่ สิบเก้า สกินเกรสเวอร์รูเลอร์ของแวเลสคะแนนเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งเจ็ด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการเหาะบินร่วมกับน้องมังกรสีเขียวแบบนี้ครับ
ก็สวยอยู่
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพัน คูปองครับ ขอไปต่อลำดับที่ สิบแปด สกินคีรัวของนาคอสคะแนนเฉลี่ย ห้าจุดห้าแปด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการขี่สเก็ตบอร์ดตามแบบอนิเมะฉากนี้เลยครับ
やっぱ俺も走ろうっと。
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพันห้าร้อย คูปองครับ
โอ้โหอย่างเท่
ขอไปต่ออันดับที่ สิบเจ็ด สกินอุลตร้าแมนของเรียวมะ คะแนนเฉลี่ย ห้าจุดหกเจ็ด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการกระโดดเหาะพร้อมมีเส้นแสงสีฟ้าแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเท่
โอ้โหรับอลิสไปด้วยคน
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ สองพันหกร้อย คูปองครับ
เฮ้ย อันนี้ราคาดี
ขอไปต่ออันดับที่ สิบหก สกิน Terrible Tornado ของคลิกซี่ คะแนนเฉลี่ย ห้าจุดแปดสาม คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการเหาะพร้อมกับมีกระดาษปลิวว่อนตามกระแสลมซึ่งคล้ายกับฉากนี้ในอนิเมะครับโดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพันห้าร้อย คูปองครับ
โอ้ยเห็นหัวอยากกินสาหร่าย
ขอไปต่ออันดับที่ สิบห้า สกิน Dimension Breaker ของไอรีคะแนนเฉลี่ย ห้าจุดเก้าสอง คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะมีน้องไซเบียวิ่งแบกของคอยตามหลังตะมุตะมีน่ารักแบบนี้ครับ
โอ้โหจากสัตว์ต่างมิติกลายเป็นคนใช้
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพันห้าร้อย คูปองครับ
ขายังสวยอะเตง
ขอไปต่ออันดับที่ สิบสี่ สกิน Seraphic Verego ของยีน่าคะแนนเฉลี่ย หกจุดศูนย์แปด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานของเธอจะมี สอง รูปแบบ ซึ่งจะเป็นการเหาะลอยตัวอย่างสง่างามแบบนี้ครับ
เชดมีสองท่ายังเจ๋ง
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพัน คูปองครับ
โอ้ยเจจะเป็นลม
ขอไปต่ออันดับที่ สิบสาม สกิน Echoing Blade ของมูลาคะแนนเฉลี่ย หกจุดห้าศูนย์ คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการขี่ดาบพร้อมกับการมีดาบพุ่งไปข้างหน้าสุดเท่แบบนี้เลยครับ
มาขี่ฉันนี่
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ สี่พันสามร้อย คูปองครับ
อลิสรับได้
ขอไปต่ออันดับที่ สิบสอง สกิน Wreathing Mist ของเทวนาสคะแนนเฉลี่ย หกจุดห้าแปด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการสวมร่างมังกรที่มีลักษณะคล้ายสิงโตส่วนหนีซึ่งมีนิสัยชอบอยู่นิ่งไม่เคลื่อนไหวครับ
แหมเกมก็ทำแข็งเสมือนจริงเชียว
โอ้โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพันสามร้อย คูปองครับ
อลิสอยากได้บ้าง
ขอไปต่ออันดับที่ สิบเอ็ด สกิน Demonic Morph ของไวโอเลตคะแนนเฉลี่ย หกจุดเก้าสอง คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการเหาะพุ่งตัวไปข้างหน้าพร้อมกับมีร่างด้านมืดที่คอยเย้าหยอกให้มีจิตใจชั่วร้ายเหมือนฉากนี้ครับ
เชดอย่างสมจริง
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ สี่พันสามร้อย คูปองครับ
อีนี่มันสวยเนาะ
ขอไปต่ออันดับที่ สิบ สกิน Dimension Breaker ของลอเรียวคะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดห้าศูนย์ คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการขี่สัตว์อสูรที่อัญเชิญมาเชิดตามต้นฉบับเนื้อเรื่องแบบนี้เลยครับ โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย คูปองครับ
มองก็มองแล้ว
ขอไปต่ออันดับที่ เก้า สกิน Spellblade Master ของทูเลนคะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ดห้า คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการขี่นกกระเรียนสัตว์มงคลที่แสดงถึงชีวิตที่ยั่งยืนของทางประเทศจีนครับ โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย คูปองครับ
อย่างเท่อาจารย์
ขอไปต่ออันดับที่ แปด สกิน Dimension Breaker ของนาคอสคะแนนเฉลี่ย เจ็ดจุดแปดสาม คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการขี่ไซบิลรูปแบบมอเตอร์ไซค์แวนแวนเทสตีตามแบบฉบับในเรื่องฉากนี้เลยครับ
หูยไอ้จังลองขับบ้าง
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ หกพันสองร้อย คูปองครับ
โอ้กลับไปขี่จักรยานเหมือนเดิมก็ได้
ขอไปต่ออันดับที่ เจ็ด สกิน Super Striker ของลาสคะแนนเฉลี่ย แปดจุดสองห้า คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานของลาสเป็นการแสดงถึงความคล่องแคล่วและความเร็วในการเคลื่อนที่ของการเล่นลูกบอลในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
โอ้โหจากมวยสู่บอล
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ หกพันสองร้อย คูปองครับ ขอบตัวอันดับที่ หก สกิน Dimension Breaker ของเทวนาคะแนนเฉลี่ย แปดจุดสามสาม คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการขี่ไซบิลสีม่วงสิ่งมีชีวิตต่างโลกที่คอยมอบพลังพิเศษให้ครับ โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ สามพันหนึ่งร้อย คูปองครับ
เฮ้ยราคาจับต้องได้
ขอไปต่ออันดับที่ ห้า สกิน The Phoenix ของ Butterfly คะแนนเฉลี่ย แปดจุดหกเจ็ด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการรวมร่างกับนกฟีนิกซ์พร้อมทำการบินร่วมกับออร่าเพลิงสวยงามสุดๆแบบนี้เลยครับ
เฮ้ยอันนี้สวยจริง
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ สี่พัน คูปองครับ ขอไปต่ออันดับที่ สี่ สกินมาโจฮิเมะของคริกซี่คะแนนเฉลี่ย แปดจุดแปดสาม คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการแปลงร่างออกไปขี่จรวดบนอวกาศน่ารักๆแบบนี้เลยครับ บอกเลยครับว่าใครเป็นสายการ์ตูนอนิเมะห้ามพลาด
โอ้โหมาอย่างอล่ำเหลือ
โดยสกินนี้ยังไม่มีราคาประกาศออกมาครับ
แม่หนูอยากได้
ขอไปตัวอันดับที่ สาม สกินแชงกิล่า Origin ของไฮยาเตะคะแนนเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการบินคู่กับมังกรหนึ่งในสามสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเทพผู้สร้าง โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ สี่พันเก้าร้อย คูปองครับ
โอ้ยเจ๊จะเป็นลม
ขอไปตัวอันดับที่ สอง สกิน Heavenly Striker ของไอริคะแนนเฉลี่ย เก้าจุดสามสาม คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการนั่งอยู่บนหลังปลาซึ่งมีความพลิ้วไหวเสมือนจริงสวยขั้นสุดแบบนี้เลยครับ
หูยสวยฉ่ำมาก
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ หกพันสองร้อย คูปองครับ
ราคาค่ะ
ขอไปตัวอันดับที่ หนึ่ง สกิน Stellar Troupe ของนาคอสคะแนนเฉลี่ย เก้าจุดหกเจ็ด คะแนน โดยท่าเดินออกจากฐานจะเป็นการเล่นเครื่องร่อนของนักมายากล หรือสังเกตง่ายๆจากเรื่องโคนันคือ hang glider ที่จอมโจรคิดชอบใช้บินครับ
กรี๊ดแฟนฉันเอง
โดยสกินนี้มีมูลค่าประมาณ ห้าพันสามร้อย คูปองครับ
ถ้าเป็นเรื่องผู้ชายไม่อั้นค่ะ
โอ้หมายเหตุ คะแนนที่ถูกประเมินถูกคำนวณจากทีมงาน Qzadd ทั้งหมด แต่ยังไงก็ตามความสวยงามของสกินเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคล ดังนั้นอันดับความสวยของสกินสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ
รับทราบครับ
จบแล้วครับสำหรับเจาะลึกสกิน อี พี สาม ฉบับ special ถ้าเพื่อนอยากทำคลิปเกี่ยวอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสนใจเติมคูปองผมแนะนำแกสท็อปอัพเลยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ